สวัสดีครับ โอ้นู่สั่งกับลูกน้องเลย นู่ ต้องสั่งคนขับมาสั่งผมไม่ได้ดอก <laughs> เอา นี่เอาข้าวเที่ยงมาส่งนะครับ ขับโยอะเบิดเลย นะ ดำเฮว เออย่าคริสเท่าเมียนบายซีท่า เออไอ้คริสนี่ สองคันครับ คูโบต้าร้อยห้า อันนี้กำลังถ่ายออกจากอุ้ม น่าจะเป็นเที่ยวแรกนะเพราะว่าเจ้าของเขาใส่ปิกอัพวิ่งเอง อันนี้ก็ใส่หกล้อเลย เอามาดูผลงาน ของเจ้าร้อยห้า ข้าวก็ไม่หนาไม่บางครับพอดี นี่ สองคัน ช่วงนี้รถเกี่ยวก็ต้องรีบทำเวลาแล้วครับ อีกไม่นานครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ข้าวก็จะเริ่มเบาบางแล้ว ของเรามีอยู่สองคันครับร้อยห้า ส่วนเจ้าร้อยห้าบ้าพลังเจ้าตำรับก็นุ่นเสียคริส เมื่อคืนก็ตู้แอร์มีปัญหา อันนี้โรเบิร์ต อันนี้ลูกน้องรถดำนะครับมาขับรถเกี่ยวต่อเลยครับ อันนี้ก็เสร็จจากรถเกี่ยวเราก็ขึ้นรถดำกันต่อเลย นี่เรามีงานให้ทำกันตลอด อันนี้ก็มีลูกน้องมาสมัครงานอีกนะครับ สองคันครับมันดีครับ ปวดปาดปวดปาด เอ๊ะไอ้คันเก่านี่รู้สึกว่ามันจะดังไอ้เกลียวดงเกลียวดันอะไรเขานี่แหละ ตอนนี้เกาะติดสถานการณ์เลยครับเอาดูแบบกันใกล้ๆเลย น้ำไม่มีนะครับก็ถือว่าดินก็นิ่มๆพอดี อนุเท เอาไปเทแล้วครับ น่าจะเต็ม เอามาพูดถึงลูกน้องนะครับ นี่เราก็รับสมัครลูกน้องมา เห็นว่าตกงานมา หลายเดือน อันนี้เราก็มาขอเราทำงานเราก็รับนะครับ เพราะว่าเราก็มีงานให้ทำนะครับ แต่อยู่กับเราถ้าขยันแล้วเราป้อนงานให้ตลอดนะครับ ตกงานก็หลายเดือน พอมาได้งานทำ ทีนี้ก็มี คนอยากจะแย่งเอาไปทำงานอีก ไอตอนตกงานอยู่เป็นเดือนไม่เรียกทำงานครับ พอมาอยู่กับเรา อยากได้เอาไปทำ เห็นได้ข่าวว่าสิคริสก็ว่าโทรมาตาม ทั้งวัน แต่เราไม่เอ่ยชื่อนะครับ นี่ คือเราไม่ได้ไป ไปดึงมานะครับลูกน้องคือเขามาสมัครเต็มใจที่จะมาอยู่กับเรา นะครับ แล้วก็ตกงาน เป็นเดือนนะครับ ก็โทรมาสมัครงานกับเราเราก็รับ นะครับก็รับ ทำ พอเรารับทำปุ๊บ ได้ข่าวว่าโทรมานะครับอยากได้ไปทำ ไอตอนอยู่เป็นเดือนไม่โทรเรียกนะครับ ไอพอมาอยู่กับเราได้ไม่ถึงสามวันโทรตามเรียก อยากได้ตัว เอ๊ะมันเป็นยังไงครับทุกครั้งเลย อันนี้เราสู่กันฟังครับอย่าหาทำครับ เราไม่เจาะจงไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แต่อยู่กับผมผมก็ป้อนงานให้นะครับถ้าขยันนะ ป้อนงานให้มีงานให้ทำจัดงานให้ บางทีรักและเอ็นดูก็มีบ้านให้อยู่ นะครับ แต่ส่วนมากเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตลอดเลย อืม ส่วนงานเราก็มีตลอดครับไม่ว่าจะเป็นงานค้าขายขายของตอนนี้เราก็จะทำลาน เราทำลานก็งานในลานเราก็จะต้องมีพนักงานอยู่นะครับมีพนักงานประจำอยู่ ส่วนรถไมคโครรถดำก็ ต้องมีพนักงานนะครับที่ทำกันประจำ นี่เสร็จจากไมคโคร รถดำก็จะเป็น รถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าวเสร็จจากเกี่ยวข้าวก็จะเป็นรถดำมันจะวนกันอยู่นี่แหละครับ งานเราไม่มีหมดนะครับ ถ้าขยันแล้วผมมีงานให้ทำตลอดนะครับ ถ้าอยู่กับ ผมแล้ว ถามว่าผมเจ้ากี้เจ้าการไหมกับลูกน้องผมก็ต้องเจ้ากี้เจ้าการนะครับเพราะผมอยากให้ลูกน้องนี่ได้งานทำ มีเงินใช้กันนะครับ อืม พยายามสั่งพยายามสอนนะครับ นี่ให้ขยันถ้าขยันแล้วไม่ไม่อดตายหรอกครับ นี่ นี่เราก็รับเพิ่มมานะครับ ลูกน้อง โอ้สองอุ้มเกือบเต็มรถเลยนะ นู่นเขาก็จะขายครับขายอย่างเดียว ตอนนี้ราคาสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับข้าว นี่ ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วข้าวก็เริ่มที่จะมีราคาแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็สิบบาทกว่าสิบบาทกว่า อันนี้ก็ตาไปสิบเอ็ดแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ขึ้นอีกแหละ เอา ลุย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 เร่งมือหน่อย คิวงานก็เต็มนะครับ นี่ขอเลื่อนวันหนึ่งก็โวยวายเลยครับนี่ลูกค้า ต่างคนก็อยากจะได้วันเดียวกันหมด ของเจ้าของก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ของเจ้าของก็ น่าจะเกี่ยวกลางคืนนี่แหละครับ อ๋ออย่าเราอยากได้ตังเขาของเราเกี่ยวกลางคืนก็ไม่ว่ากัน ขอให้แต่ลูกค้าเราได้กลางวันเราเอากลางคืนก่อน ร้อยห้านะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับรถรุ่นร้อยห้า อ่าทุกวันนี้เขาก็สร้างตัวใหม่มาเป็นร้อยแปดนะครับร้อยแปด ตัวนี้ก็เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ การคล่องตัวการใช้ งานนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับเราดูนะครับนี่ งานนาเนี่ยครับดูการวิ่งเกี่ยว นาต้นไม้นาโคกนา ลมนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับเจ้าร้อยห้าบ้าพลัง นี่สองคันครับของทีมงานเรา ผมเล่นตั้งแต่สมัยหกสิบนะครับรุ่นหกสิบ จนขึ้นมาเป็น ร้อยห้า นะครับสองตัวแล้ว นี่ลูกค้าที่ โซนประโคนชัยของกูนะครับที่สนใจก็ติดต่องานได้นะครับทุกๆปีเราจะ เกี่ยวกันอยู่โซนปังกูนะครับ บ้านขว้าวบ้านโคกใหญ่บ้านชีตะครองพาชี โคกสะอาดอยู่แถวนี้แหละครับไม่ได้ไปไกล เอาฝากติดตามด้วยนะครับเอาสวัสดีครับ